ของจริงของปลอม เดี๋ยวผมให้คุณดูนะครับเอางี้คุณดูสีก่อน คุณดูสีก่อนอ่ะผมให้ดูนะครับ ขวามือนะครับ สีจะแดงคือแดงแบบแดงเพลิงนะครับผมคือตัวที่ตัวแปลงสล็อตนะครับผมที่เขาเอาไว้แปลงมาเป็น เอส ดี นะครับผมตัวนี้เลยนะฮะอันนี้ก็มีความต่างกันนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับ sandisk Extreme Pro นะครับ สองห้าหก กิกะไบต์ นะครับผม คือเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ สองห้าหก กิกะไบต์ เอ ทู คุณจะเห็นความแตกต่างได้นะครับผม เห็นไหมฮะ คือมันวิ่งเร็วมากนะครับผม อย่างตัวเมื่อกี้เริ่มต้นที่ สี่ นาที สี่ นาที สามสิบ วินะครับ แต่ตัวนี้ใช้เวลาในการ Copy ข้อมูลที่มีความจุเหมือนกัน แล้วก็ขนาดเท่ากันนะครับ Copy นะครับสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A รีวิวนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสตอนนี้นะครับผมก็คือเจ้านี่เลยครับเป็นการ์ด SanDisk นะครับผมสำหรับคนที่เล่นกล้องนะครับหรือเอาไปใส่เมมเพื่อจะเสริมการ์ดในโทรศัพท์ก็ดีหรือกล้องก็ดี หรือจะไปใส่พวกไอ้กล้องสามหกศูนย์นะครับหรือว่า GoPro นะครับผมตัวนี้สำคัญเลยซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังว่าอันไหนของจริงของปลอมเดี๋ยวผมให้คุณดูนะครับผมจะนับหนึ่ง สอง สามโอเคตัวนี้นะครับคือของปลอมนะครับอันนี้คือของจริงนะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคาห้าร้อยกว่าบาทผมจำราคาไม่ได้แน่นอนแล้วเพราะว่าผมซื้อตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อสองปีที่แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อในปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ซื้อในราคาห้าร้อยกว่าบาทซึ่งมันเป็นช่วงลดโปรโมชั่นด้วยแล้วผมก็ดันหลงไปกับคอมเมนต์ของแอปส้มนะครับที่เขาคอมเมนต์ในเจ้าตัวนี้นะครับเยอะมากเลยว่าเอออืมมันดีอย่างนั้นมันดีอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันคือของปลอมคือมันแยกยากมากเอางี้ผมแนะนำสังเกตง่ายๆนะครับถ้าคุณอยากจะซื้อผ่านออนไลน์ผมแนะนำให้คุณซื้อกับเว็บที่เชื่อถือได้หรือไม่ก็ซื้อกับ SanDisk Official เลยผมแนะนำอย่างนี้เพราะผมก็ดันไป ดูคอมเมนต์มาก เมื่อมานั่งอ่านไล่คอมเมนต์ดีๆแล้วมันเป็นคอมเมนต์ประเด็นอ่าอย่างยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าฉันรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้สั่งจากที่นี่ เพราะมันทำให้อ่าสิ่งที่ฉันได้รับเนี่ยมันได้เข้าถึงและก็เร็วมาก ซึ่งคนเรามันไม่มีทางที่จะคอมเมนต์แบบเป็น เอ ไอ อย่างนี้หรอก คือผมเห็นแบบมีคอมเมนต์เยอะมาก มีเป็นร้อยคิดว่ามันคือของแท้ไง แต่มันไม่ใช่นะครับ อย่างตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมานะครับอยู่ในราคา ห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับผมความเร็วอยู่ที่ สองร้อย เมกะบิตนะครับผมแล้วก็ write เก้าสิบ ซึ่งมีความเร็วน้อยกว่าเจ้าตัวที่ผมซื้อใน Shopee หรือแอปส้มนั่นเองนะครับผมก็คือ สองร้อย เมกะบิต แต่ write ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะบิต โอ้ ฟังแล้วตัวนี้มันต้องดีกว่า เพราะว่าทั้งความเร็วมันใกล้เคียงกับตัวนี้ แต่ว่า write เนี่ยเยอะกว่าตัวนี้มันไม่ใช่เลยครับ เอางี้อ่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะให้ดูข้อสรุปง่ายๆ และที่ผมได้ศึกษาและได้จับมาเองนะว่าทำไมตัวนี้มันปลอมตัวนี้มันจริง โอเค เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันครับผมอ่าโอเคครับผม อันนี้ผมจะ มาสรุปให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ แต่อันนี้ผมขอพูดก่อนนะ ว่าสำหรับใครที่สั่งออนไลน์มาแล้วเขาไม่โชว์ตัวเต็มๆแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าอย่าสั่งดีกว่านะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกเหมือนผมนะ ซึ่งอันนี้ผมก็เจอมากับตัวนะครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง โอเคนะครับ ตัวนี้ที่ผมซื้อมาขวามือนี้นะครับ จะเป็น เจ เอ บี สังเกตง่ายๆของ เจ เอ บี ก็จะมีศูนย์รับรองนะครับ ก็คือสามารถเคลมได้ที่ Synnex นะครับ มีตรา เจ เอ บี ชัดเจน ขนาด หกสิบสี่ จิก Speed up to สองร้อย เมกะบิต นะครับผม write เก้าสิบ เมกะบิต แล้วเจ้าตัวนี้ที่สั่งใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ speed สองร้อย เมกะบิต แล้วก็ write หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะบิต อ่ะ ถ้ามองจากตรงนี้ด้วยตาเปล่ามันไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับ แต่ผมจะให้ดูอย่างนี้ง่ายๆคร่าวๆนะครับ ให้ดูภายนอกก่อนเลย ตรงนี้คุณดูสีก่อน ผมให้ดูขวามือนะครับ สีจะแดงคือแดงแบบแดงเพลิงนะครับ ถ้าซ้ายมือนะครับ คุณจะเห็นนะครับ ตรงคำว่า SanDisk เห็นไหมฮะ มันจะแดงเพลิง แต่ถ้าเจ้าตัวซ้ายมือเนี่ยนะครับ ผมที่ซื้อในแอปจะเป็นแบบแนวสีแดงส้มๆหน่อย ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งแต่ก็มันไม่ใช่สรุปได้นะครับ คือต้องสังเกตหลายอย่างอ่ะแล้วมาดูด้านบนนี้ครับ ด้านบนตรงนี้ตรงรูเห็นไหมฮะ อันนี้คือของ SanDisk จะเป็นเหลี่ยม แต่ของที่ซื้อในแอปมันจะเป็นกลมแบบว่าเหมือนทั่วไปอ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ นิดๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ข้อสรุปอีก มาดูข้อที่สามนะครับ ก็คือเราลองจับกระดาษที่ใส่บรรจุภัณฑ์นะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับ อ่ะ ดูจากขวามือก็ได้ คุณดูตรงสันนะครับ ตรงสันตรงนี้นะครับ คือมันจะเป็นสันที่มีระยะตรงเนี้ยชัดเจนแล้วก็สั้นสั้นกว่าเจ้าตัวเมื่อกี้ ซึ่งเจ้าตัว เมื่อกี้นะครับมันจะต่างกันเดี๋ยวลองดูนะครับผมสันตรงนี้จะมีความห่างห่างกว่าตัวเมื่อกี้อีกเห็นไหมฮะแล้วก็กระดาษนะครับจะมีความบางกว่าถ้าคุณได้จับของจริงนะซึ่งถ้าใครสั่งผ่านออนไลน์เนี่ยมันจะตัดสินใจยากมากโอเคต่อไปเรามาดูข้างหลังซึ่งข้างหลังเนี้ยก็ต่างกันนิดนึงนะครับคือเขาก๊อปแบบก๊อปเหมือนเลยอะก๊อปแบบว่าเหมือนมากนะครับนี่เลยครับอย่างเจ้าตัวสีดำๆเนี่ยครับเห็นไหมฮะข้างบนขวามือเนี่ยครับผมขวามือของผมตัวเนี้ยที่เป็นหกสิบสี่จิกตัวเนี้ยมันจะมีความดำที่ชัดเจนกว่าส่วนตัวที่ซื้อมาจากเว็บตัวเนี้ยมันมีความจางแล้วก็พูดได้เต็มปากว่าของปลอมแน่นอนอันนี้คือดูภายนอกนะแต่ว่าถ้าสั่งในเว็บมาแล้วมันไม่โชว์ตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับคืออันนี้ความแตกต่างนะครับเรามาดูข้างในกันดีกว่าอันนี้ ก็คือตัวที่ตัวแปลงสล็อตที่เขาเอาไว้แปลงมาเป็น เอส ดี ตัวนี้เลยนะฮะอันนี้ก็มีความต่างกันนะครับอันนี้คือของแท้ดูตัวอักษรนะครับปี สองพันยี่สิบสอง ศูนย์เดือนสามวันที่ยี่สิบสอง Made in China แล้วเรามาลองดูตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ซื้อเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ Made in China เหมือนแต่ถ้าคุณเอามาเทียบกันคุณจะเห็นความแตกต่างดูจากตัวหนังสือได้เลยนะครับ ความชัด มันต่างกันมากเลยครับเจ้าตัวขวามือเนี่ยมันมีความชัดเจน ทุกอย่างตัวซ้ายมือเนี่ยครับผมมันมีความจางมากอ่ะโอเคดูข้างหน้ากันนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือตัวขวามือนะครับคือมันทำคล้ายหมดแต่ว่าตัวขวามือเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสีขาวขุ่นในการพิมพ์ลงไปแต่ตัวเนี้ยเป็นซ้ายมือเป็นสีขาวสีขาวเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่คุณได้จับของของจริงหรือของปลอมแล้วคุณจะรู้ได้โอเคต่อไปตัวสำคัญเลยก็มาที่ตัวนี้เลยครับผมให้ดูซ้ายมือนะครับ sandisk Extreme Pro นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับคือเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เอ ทู สีนี่คือแตกต่างกันเลยนะอันนี้สีเหลืองออกเหลืองมากเหลืองเลยอะถ้ามาดูตัวหกสิบสี่ที่ผมซื้อเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเป็นสีเหลืองเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ได้แบบเหลืองอ่อยนะฮะคือจะเป็นสีเหลืองแบบเอกลักษณ์ทีม sandisk Extreme Pro ตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกันใกล้ๆนี่ครับเห็นไหมฮะกลายเป็นว่าตัวที่เป็นตัวจริงนะครับผมจะไม่ได้เป็นสีแดงเพลิงเหมือนตัวซ้ายมือแต่เป็นสีแดงสีแดงอ่อนหกสิบสี่จิกครับอ่าแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งที่สรุปได้ว่ามันคือของก๊อปนะครับผมนี่ครับถ้าคุณดูซ้ายมือนะคุณเห็นไหมมันคือเขียนตรงนี้นะครับ Made in ไต้หวันนะครับ แล้วมันไม่คือ SanDisk ทุกตัวที่ผมเคยซื้อมานะมันไม่ได้พิมพ์อย่างนี้นะมันไม่ได้พิมพ์แนวนอนนะครับมันจะพิมพ์แบบนี้มาดูใกล้ๆนะครับอันนี้คือ Made in China อันนี้คือจะพิมพ์เป็นด้านล่างอย่างนี้เลยนะครับทำไมถึงคิดว่าตัวนี้คือตัวจริงผมเคยซื้อตัว SanDisk แบบตัวธรรมดามาก่อนนะครับอันนี้คือตัว SanDisk แบบตัวธรรมดาหกสิบสี่จิกเหมือนกันอันนี้ผมเอามาใส่ GoPro นะซึ่งตัวนี้นะครับก็พิมพ์แบบนี้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมฮะ Made in China แบบนี้เลย ซึ่งจะแตกต่างกับเจ้าตัวใหม่ที่ผมซื้อมาเห็นไหมมันจะพิมพ์แนวนอนอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่ SanDisk แน่นอน โอเค อันนี้คือข้อสรุปที่ผมได้จากการใช้งานจริงๆนะครับ แล้วผมจะบอกให้ว่านอกจากที่เราดูภายนอกแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือของจริง เอาง่ายๆเลยคุณเอาไปใช้ลอง Copy ความจุที่เท่ากันนะครับ แล้วลองใส่ทั้งสองการ์ดดูนะครับ ผมว่ามันมีความแตกต่างหรือเร็วหรือช้ามากกว่ากัน ทั้งๆที่เจ้าตัวเนี้ย สองร้อย เมก แต่ว่า write ได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ สองร้อย เมกเหมือนกัน แต่ write ได้แค่ เก้าสิบ มันจะมีความแตกต่างกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่คือตัวที่แถมมากับมันนะครับผม แล้วก็นี่คือการ์ด sandisk Extreme Pro นะครับผม สองห้าหก เมกะไบต์ที่ผมซื้อมาในแอปนะ อ่ะ แล้วผมจะเสียบใส่แบบอย่างนี้เลยปั๊บนะครับ แล้วก็เอาไปเสียบนะครับ อ่ะ ขึ้นเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ นี่มันจะขึ้นตรงนี้นะครับว่า เอส ดี เอ็กซ์ ซี นะครับผม ผมจะกดเข้าไปนะ ตอนนี้นะครับขึ้นไฟล์เจ้าตัว เอส ดี เอ็กซ์ ซี แล้วนะครับผม คือผมได้โหลดข้อมูลเข้าไปแล้วนะ แต่ว่าอาการมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะบอกหลังจากที่ผม Copy ข้อมูลให้ดูนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผม Copy ข้อมูลให้ดูก่อนนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นงาน อีเวนต์นะครับ ไฟล์จะอยู่ที่ขนาด หนึ่งจุดแปดแปด กิกะไบต์นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผม Copy ให้ดูนะ Copy นะครับ แล้วก็ลงไปที่นี่เลยนะครับ ปาบ แล้วคุณดูข้อมูล write นะ มันจะเร็วแค่ไหน คือตัวมันบอกนะครับ อยู่ที่ สี่นาทีสามสิบ วินาทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆนะ เห็นไหมครับ มันเขียนว่า สี่นาที อ่ะ ตอนนี้เหลือสามแล้ว นี่ครับ มันมีความเร็ว มันไม่มีความเร็วไม่คงที่อะครับ ทั้งทั้งที่ Copy จากเครื่องนะ ผมว่ามันเป็นของปลอมแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะครับ สักครู่ ครับผมตอนนี้นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งดูจากกราฟได้นะครับ มันมัน Copy แบบว่าไม่สม่ำเสมอกันเลยนะครับผม แค่อันนี้มันคือไฟล์แค่ หนึ่งจุดแปดแปด กิกะไบต์เท่านั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งกันนะครับผม โอเคครับ อันนี้คือการ์ดที่ผมซื้อเอาไว้นะ ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็คือ extremepro ครับ หกสิบสี่ กิกะไบต์นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมเสียบนะครับ แล้วก็เสียบใส่โน้ตบุ๊กเลย อ่ะ ขึ้นละ โอเค ผมจะเปิดเข้าไปดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเนี้ย ขึ้นว่า เอส เอ็กซ์ ดี ซี เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ Copy เหมือนกันเลย วิธี Copy คล้ายกันเลยนะครับผม อันนี้ผมถ่ายงานอีเวนต์มาก็ Copy ก็ไปที่ไฟล์เลย เหมือนกันเด๊ะ แล้วก็ Copy เหมือนกัน แล้วก็ Paste ลงไปนะครับ อ่ะ คุณจะเห็นความแตกต่างได้นะครับผม เห็นไหมฮะ คือมันวิ่งเร็วมากนะครับผม อย่างตัวเมื่อกี้เริ่มต้นที่ สี่ นาที สี่ นาที สามสิบ วินะครับ แต่ตัวนี้ใช้เวลาในการ Copy ข้อมูลที่มีความจุเหมือนกัน แล้วก็ขนาดเท่ากันนะครับ Copy นะครับ เห็นไหมฮะ ใช้เวลาแค่ หกสิบ วิ ตอน ตอนนี้เหลือ สามสิบ วิแล้ว ซึ่งมันไม่ต่างกันเลย เพราะผมใช้อุปกรณ์ที่มีความเหมือนกันที่เขาแถมมาให้นะครับ ส่วนเจ้าตัวเขียวๆเนี่ยครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยเจ้าตัวเขียวๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากนะครับ อย่างตัวเมื่อกี้ถ้าคุณสังเกตได้นะครับ มันจะขึ้นลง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 คือมันไม่มีความเสถียร อันนี้ความเสถียรอยู่ประมาณ สามสิบกว่าเมกนะครับผม อันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กรุ่นเก่าด้วยนะ เห็นไหมฮะแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นี่แหละครับคือความแตกต่างของของจริงและของปลอม อันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเพราะว่าบางคนชอบของถูกอย่างผมนะครับ พอดีว่าเห็นรีวิวเยอะแล้วก็คิดว่าเออมันเป็นช่วงโปรที่ลด แล้วก็ก็เลยคิดว่าเออราคาถูกมันอาจเป็นเพราะวัน ห้าห้าสี่สี่สามสามสิบเอ็ดสิบเอ็ดอะไรเงี้ยก็เลยซื้อแต่คิดคิดว่ามันเป็นของแท้แต่มันไม่ใช่นะครับ ผมได้ complain ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วรู้ไหมครับเขาร้านเขาตอบมาว่าอย่างร้านเขาตอบมาว่าช่วยลบคอมเมนต์ได้ไหมเขียนในแง่ดี เดี๋ยวจะคืนเงินเต็มจำนวนให้ผมก็เลยผมไม่ไม่ไม่ตอบนะครับผมผมคิดว่าทุกคนต้องได้รู้เรื่องนี้นะครับผมก็เลยพูดไปแล้วก็ให้ไปหนึ่งดาวนะครับ เอาเป็นว่าผมแนะนำอย่างนี้กันว่าถ้าคุณอยากจะได้ของที่ดีมีคุณภาพนะครับ คุณซื้อจาก Sandisk Official เลยใน Lazada ก็ดี Shopee ก็ดีนะครับ มีแน่นอน โอเคครับ นี่คือข้อสรุปสั้นๆ ง่ายๆของผมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ลืมนะฮะกดไลค์ให้ผมในกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของ Nai A นะครับผม ยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ